มาเรื่องแล้วครับ สัญญาณเตือนภัยระดับสีแดงดังลั่นทั่วกัมพูชาแล้ว ล่าสุดเมื่อสิ้นเดือนมกราคมที่ผ่านมา กัมพูชาเจอวิกฤตซ้อนวิกฤตแบบ combo set ตลิ่งแม่น้ำโขงที่กำปองจามทรุดตัวหายไปต่อหน้าต่อตา ส่วนที่ปอยเปตไฟไหม้ย่านเศรษฐกิจวอดวายกลางดึก หลายคนอาจมองว่าเป็นภัยธรรมชาติ แต่บอกเลยว่านี่คือผลพวงของรัฐล้มเหลวที่มัวแต่บ้าสงคราม ทุ่มงบไปขุดสนามเพลาะที่ชายแดน จนลืมดูแลโครงสร้างพื้นฐานในบ้านตัวเอง ปล่อยให้คนดูดทรายจนตลิ่งพัง ปล่อยให้เมืองคาสิโนไร้มาตรฐานความปลอดภัย งานนี้ฮุนเซนจะแก้ตัวยังไง เดี๋ยวคลิปนี้สันติจะมาเล่าให้ฟังครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับ เพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับ คือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ แอท คิม Property Live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Live ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกัน พบกับผม สันติ เป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property และเป็นลูกน้องอาจารย์ปุง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ แต่วันนี้ผมขอวางเรื่องราคาที่ดินในไทย มาคุยเรื่องแผ่นดินที่กำลังหายไปของเพื่อนบ้านครับ ที่สะท้อนความล้มเหลวในการบริหารจัดการขั้นรุนแรงครับ พี่น้องครับ เหตุการณ์เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันคือภาพสะท้อนของประเทศที่ทรัพยากรตึงตัวจนขาดผึง ในขณะที่รัฐบาลกัมพูชากำลังระดมพลไปที่ชายแดนไทย สร้างกระแสคลั่งชาติ หลังบ้านเขากำลังไฟไหม้ครับ ที่กำปงจาม แผ่นดินทรุดตัวหายไปในแม่น้ำโขง บ้านเรือนพังครืน ที่ปอยเปต ไฟไหม้อาคารย่านสตาโกซ้ำรอยโศกนาฏกรรมเดิมคำถามคือ รัฐบาลมัวทำอะไรอยู่ ทำไมถึงปล่อยให้ภัยพิบัติระดับนี้เกิดขึ้นซ้ำซาก หรือว่าทรัพยากรทั้งหมดถูกเทไปที่หลุมดำทางการทหารจนหมดเกลี้ยงแล้วครับ มาเริ่มที่กำปงจาม หัวใจของแม่น้ำโขงครับ ข่าวรายงานว่าตลิ่งทรุดตัวเป็นหน้ากว้าง ห้าสิบถึงแปดสิบ เมตร ลึกเข้ามาถึง ยี่สิบ เมตร บ้านเรือนประชาชนที่เกาะเป็นต้องอพยพหนีตายกันจ้าละหวั่น รัฐบาลรีบออกมาบอกว่าเป็นภัยธรรมชาติ น้ำลดตลิ่งเลยทรุด แต่รายงานมันฟ้องครับว่า สาเหตุจริง ๆ คือการดูดทราย มีการขุดทรายมหาศาลไปขายเพื่อป้อนอุตสาหกรรมก่อสร้าง จนท้องน้ำลึกและกระแสน้ำแรงขึ้น กัดเซาะฐานรากจนพังทลาย แล้วรัฐบาลห้ามไหม ไม่ครับ เพราะผลประโยชน์มันเยอะ แถมงบประมาณที่จะเอามาซ่อมแซมบำรุงรักษาเขื่อนป้องกันตลิ่ง ก็ถูกโยกไปใช้ในงบกลาโหมที่เพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ครับ เครื่องจักรหนักที่ควรจะมาช่วยชาวบ้าน สงสัยจะไปขุดสนามเพลาะที่ชายแดนหมดแล้วครับ
เจาะลึกเรื่องดูดทราย นี่มันธุรกิจระดับชาติของแก๊งมาเฟียทรายครับ ทรายกัมพูชาถูกดูดส่งออกไปถมทะเลสร้างเมืองให้สิงคโปร์ ให้เวียดนาม เงินเข้ากระเป๋านายพลและเครือญาติผู้นำไม่กี่คน แต่คนที่จ่ายคือ ชาวบ้านที่ตลิ่งพัง บ้านหาย ที่ดินหาย ร้องเรียนไปก็เงียบกริบ เพราะคนเซ็นอนุญาตสัมปทานก็คือคนในรัฐบาลเอง นี่คือการขายแผ่นดินกินในความหมายที่แท้จริงเลยครับ ขายจนแผ่นดินทรุดหายไปต่อหน้าต่อตา ในมุมความเชื่อและจิตวิทยา คนเฒ่าคนแก่ในกัมพูชาเขามองว่านี่คือลางบอกเหตุครับ แผ่นดินทรุด ไฟไหม้เมือง มันคือสัญญาณว่า บารมีผู้นำกำลังเสื่อม ธรรมชาติกำลังลงโทษผู้ปกครองที่ไม่มีธรรมภิบาล ประชาชนเริ่มลือกันหึ่นเลยว่า ยุคสมัยของตระกูลฮุนกำลังจะถูกธรณีสูบลงไปเหมือนตลิ่งที่กำปงจามนั่นแหละครับ ยิ่งรัฐบาลแก้ปัญหาไม่ได้ ความเชื่อเรื่องอาเพศนี้ยิ่งลามไปทั่ว จนกัดกินความศรัทธาจนหมดสิ้น ตัดภาพมาที่ปอยเปต เมืองหลวงแห่งคาสิโน เกิดเหตุไฟไหม้ใหญ่ที่ย่านสตาร์โกช่วงตีสาม นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ ย้อนไปปี สองพันยี่สิบสอง ที่แกรนด์ไดมอนด์ซิตี้ก็เสียชีวิตไป ยี่สิบเจ็ด ศพ ทำไมมันไหม้ซ้ำซาก เพราะปอยเปตคือพื้นที่ State of Exception หรือพื้นที่ยกเว้นกฎหมายครับ ตึกสูงๆ สร้างกันแบบไร้มาตรฐาน ไม่มีบันไดหนีไฟ ไม่มีสปริงเกอร์ แถมหลายตึกถูกดัดแปลงเป็นคุกสำหรับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ติดลูกกรงเหล็กแน่นหนา พอไฟไหม้ที มันก็คือเตาอบมนุษย์ดีๆ นี่เองครับ และที่ตลกร้ายที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ พอไฟไหม้ปุ๊บ กัมพูชาดับเองไม่ได้ ต้องร้องขอรถดับเพลิงจากประเทศไทยให้ข้ามไปช่วย โอ้โห ปากเก่งจะรบกับไทย แต่พอไฟไหม้บ้านตัวเองต้องกราบขอรถน้ำจากศัตรู นี่มันสะท้อนว่าระบบสาธารณภัยของเขาล้มเหลวสิ้นเชิงครับ
วิเคราะห์ลึกๆ เรื่องไฟไหม้ปอยเปต กลิ่นมันตุๆครับ ไฟไหม้ตีสามในย่านธุรกิจสีเทาที่คนพลุกพล่าน มันเข้าข่ายเผาทำลายหลักฐานหรือเปล่า ช่วงนี้จีนกับไทยกดดันหนักเรื่องสแกมเมอร์ เอกสารบัญชีลับ รายชื่อเหยื่อ หรือเซิร์ฟเวอร์คอมพิวเตอร์ อาจจะถูกเผาทิ้งไปพร้อมกับกองเพลิงเพื่อหนีความผิด งานนี้ไม่ใช่แค่อุบัติเหตุไฟฟ้าลัดวงจรแน่ๆๆแต่มีความเป็นไปได้สูงว่าจะเป็นการล้างบางก่อนหนีของกลุ่มทุนจีนเทา ที่รู้ตัวว่ากัมพูชาไม่ใช่safe zone อีกต่อไป เรื่องผังเมืองนี่เละเทะที่สุดครับ ปอยเปตคือตัวอย่างของ Urban Disaster หรือหายนะของเมืองครับ สร้างตึกอัดกันแน่นเป็นปลากระป๋องเพื่อหวังกำไรสูงสุด ถนนแคบจนรถดับเพลิงเข้าไม่ได้ แถมไม่มีหัวแดงจ่ายน้ำตามถนน สายไฟพาดระโยงระยางพันกันมั่วซั่วเหมือนใยแมงมุม พอเกิดเหตุทีก็ลามติดกันหมดทั้งย่าน นี่คือราคาที่ต้องจ่ายของการพัฒนาเมืองแบบมือใครยาวสาวได้สาวเอา โดยไม่มีรัฐคอยกำกับดูแลโซนนิ่งเลยแม้แต่นิดเดียว
เชื่อมโยงสองเหตุการณ์นี้เข้าด้วยกัน เราเห็นอะไร เราเห็นรัฐที่ทรัพยากรตึงตัวครับ งบประมาณปี สองพันยี่สิบหก กว่า หมื่น ล้านดอลลาร์ ถูกทุ่มไปที่ความมั่นคงชายแดน ในขณะที่งบภัยพิบัติ และสวัสดิภาพสังคมถูกละเลย เศรษฐกิจก็แย่ ราคาน้ำมันพุ่ง หนี้เสียธนาคารพุ่งสูงสุดในรอบ สิบ ปี รัฐบาลฮุนเซนเลือกที่จะซื้ออาวุธ มากกว่าซื้อความปลอดภัยให้ประชาชน นี่คืออาการของรัฐที่จัดลำดับความสำคัญผิดพลาดอย่างมหันต์ และถ้าประชาชนเริ่มทนไม่ไหวกับบ้านที่พังและไฟที่ไหม้ ข่าวลือเรื่องการวางเพลิงหรือจลาจลอาจจะไม่ใช่แค่ข่าวลือ แต่เป็นระเบิดเวลาที่กำลังนับถอยหลังครับ พูดถึงอสังหานิดนึงนะครับ ในสถานการณ์ที่รัฐล้มเหลวแบบนี้ บริษัทประกันภัยที่ไหนจะกล้ารับทำประกันครับ หรือทำไว้ก็อาจจะไม่จ่าย โดยอ้างเหตุจลาจลหรือภัยสงคราม ทรัพย์สินในกัมพูชาตอนนี้มีความเสี่ยงเป็นศูนย์ครับ ไฟไหม้มาใครรับผิดชอบ ตลิ่งพังใครชดเชย คำตอบคือไม่มี ใครมีอสังหาฝั่งนู้น รีบหาทางหนีทีไล่ให้ดีครับ เพราะถ้ารัฐพึ่งพาไม่ได้ กรมธรรม์ในมือท่านก็เป็นแค่กระดาษเปื้อนหมึกครับ วิเคราะห์บทสรุปของเรื่องนี้ กัมพูชาไม่ต้องรอให้รถถังไทยบุกหรอกครับ แค่ปัญหาภายในเขาก็แพ้ภัยตัวเองราบคาบแล้ว ตลิ่งพังเพราะดูดทรายขาย ไฟไหม้เพราะมาตรฐานความปลอดภัยที่ถูกละเลย ศัตรูที่น่ากลัวที่สุดของฮุนเซน ไม่ใช่ปืนใหญ่ซีซ่าของไทย แต่คือความล่มสลายของโครงสร้างพื้นฐานในบ้านตัวเองนี่แหละครับ ที่กำลังจะดึงขาเก้าอี้ผู้นำให้พังครืนลงมา สุดท้ายนี้บทเรียนจากกัมพูชาสอนให้เรารู้ว่า ความมั่นคงที่แท้จริง ไม่ใช่มีปืนเยอะๆ แต่คือการที่ประชาชนมีบ้านที่ปลอดภัย มีน้ำไฟใช้ และมีรัฐที่พึ่งพาได้ยามคับขัน ซึ่งกัมพูชาตอนนี้มองภาพนี้แล้วคงรู้คำตอบนะครับ ว่าการลงทุนในประเทศที่โครงสร้างพื้นฐานเปราะบางขนาดนี้เสี่ยงแค่ไหน ขอบคุณครับ สรุป สี่ ประเด็นสำคัญครับ หนึ่ง. ตลิ่งทรุด เหตุการณ์ที่กำปงจามเกิดจากการดูดทรายมหาศาล และการขาดงบซ่อมแซม เพราะรัฐเทงบไปทางทหาร สอง. ปอยเป็ดเดือด ไฟไหม้ซ้ำซากสะท้อนความไร้มาตรฐานของเมืองคาสิโน และแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ที่ต้องพึ่งพารถดับเพลิงไทย สาม. งบบิดเบี้ยว งบประมาณปี สองพันยี่สิบหก เน้นความมั่นคงชายแดน แต่ละเลยสวัสดิภาพประชาชน ท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจ สี่. รัฐล้มเหลว วิกฤตซ้อนวิกฤต ชี้ให้เห็นว่ารัฐบาลไม่สามารถรับมือภัยภายในได้ เพราะมัวแต่หมกมุ่นกับศัตรูภายนอก ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ ไลน์ at Kim Property Live ใครมาจากคลิปนี้ แคปหน้าจอตอนนี้ให้แอดมิน แล้วขอส่วนลดพิเศษได้เลย สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับ เพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ แอท คิม Property Live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ